เคยมีคนบอกฉันว่า ให้มองหาคนที่ดี และมองข้ามคนไม่ดี แต่ในชีวิตจริงสอนฉันว่า ให้มองหาสิ่งที่ดีในคนคนนั้น และมองข้ามส่วนที่ไม่ดีของเขาไป เพราะผู้คนบนโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาเพียบพร้อมและสมบูรณ์แบบค่ะ สติทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก อคติทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ใจเย็นเรื่องจะสงบ ใจร้อนเรื่องจะวุ่นวาย อภัยแม้ยังมีเชื้อ แต่จะไม่ติดไฟ อาฆาตแม้ยังไม่จุด แต่ก็พร้อมจะลุกไหม้ มองโลกในแง่ดีจะเห็นทางออก มองโลกในแง่ร้าย จะเห็นทางตัน คุณธรรม ความรัก ความเมตตา จะสยบผู้คน สยบเรื่องราว ช่วยลบรอยร้าวและความบาดหมางค่ะ วิธีทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้น รู้เท่าที่ควรรู้ กังวลให้น้อยลง ยิ้มให้มากขึ้น ปฏิเสธให้เป็น ใจร้ายบ้างเมื่อจำเป็นค่ะ ปัญหาทุกชนิดล้วนเกิดขึ้นมาเพื่อมอบบท
You
เรียนให้เราเสมอ
open
คำว่าอดทน เป็นของคนที่ไม่ ท้อ
Vi ska titta de
คำว่าไปต่อ
som
เป็นของคนที่ใจสู้
bro kommer från
คำว่าความหวัง
Helsingör.
เป็นกำลังให้ยืนอยู่ คำว่าเรียนรู้เป็นของคนที่ไม่เคย หมดความพยายาม ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน อย่าไปยึดติดกับอะไร สิ่งไหนสุขก็ทำไป สิ่งไหนทุกข์ก็ตัดออกไปค่ะ อายุยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่
Was?
ยิ่งหลงไหลในความเรียบง่าย ยิ่งหลงรักความสบายใจ ไม่ต้องสูงส่งหรือยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น ไม่ต้องหวือหวาแต่มั่นคง ไม่ต้องดีที่สุดแต่พอดีกับเรา แค่นี้ก็รู้สึกดีมากแล้วในการใช้ชีวิตค่ะ ใช้ชีวิตคนเดียวให้มีความสุข คาดหวังให้น้อยลง เฉยให้มากขึ้น อย่าเครียดเพราะคนอื่น รู้จักคุณค่าในตัวเอง ชีวิตมันไม่ได้ราบรื่นหรอก
Ja.
แค่หามุมสบายใจให้เจอ
Alla?
หามุมฮีทใจตัวเองให้ได้ ชีวิตมันก็ไปต่อแบบสบายๆได้แล้ว ยิ้มให้ตัวเองกว้างๆ แล้วพาตัวเองออกไปสู้ชีวิตต่อ ไม่มีใครเตรียมร่มไว้ตลอดเวลา ไม่มีใครเตรียมรับปัญหาไว้ทุกนาที พายุมักจะมาในวันที่เราไม่ได้เตรียมใจ มาเพื่อให้เราเรียนรู้ว่า ต่อให้เปียกปอน ยากลำบากแค่ไหน เราก็ต้องฝ่าฟัน และผ่านมันไปให้ได้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ถ้าพายุมาในขณะที่เราเดินอยู่กลางทาง ทางเลือกเดียวที่เราจะทำได้ คืออดทนกับฝนและความหนาวค่ะ ขอบคุณร่างกายที่เดินผ่านวันนี้มาด้วยกัน ขอบคุณหัวใจที่ยังไม่หยุดเต้นไปอีกวัน ขอบคุณปัญหาที่ผ่านเข้ามาเป็นบททดสอบของชีวิต ขอบคุณเรื่องร้ายๆที่ช่วยพิสูจน์ให้รู้ว่าเราเก่งกว่าที่เราคิด ขอบคุณเรื่องดีๆที่ช่วยชโลมใจในวันที่เหนื่อยล้า ขอบคุณสติปัญญาที่ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับหัวใจ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ขอบคุณอีกหนึ่งวันที่กำลังจะผ่านไปในชีวิต สุดท้ายที่ต้องขอบคุณก็คือ ขอบคุณตัวเองและหวังว่าเราจะยังอยู่ด้วยกันในวันต่อๆไป และในวันพรุ่งนี้ ฉันจะพยายามย่อเรื่องร้าย แต่จะขยายเรื่องดี ฉันจะพยายามเพิ่มความสุข และลดความทุกข์ให้กับตัวเอง ฉันดีใจที่มีเธอนะ ไม่ได้บอกใคร แค่บอกกับตัวเอง ไม่แปลกถ้าคุณจะเป็นคนใจดำ เหลี่ยมของคนสอนให้คุณระมัดระวัง จากที่เคยโลกสวย มองคนในแง่ดี คิดว่าให้ใจไปก่อน แล้วจะได้กลับมาเช่นกัน กลับเจอแต่คนสับปรับหลอกลวง ถ้าการที่คุณไม่เชื่อใจใคร ง่ายๆอีก คนจะมองว่าคุณเย็นชา ไร้หัวใจ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแคร์ ทุกคนมีสิทธิ์ปกป้องตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่า คุณเจอกับอะไรมาบ้าง ไม่มีใครรู้ว่า คุณเสียความรู้สึกมากี่ครั้ง ไม่มีใครรู้ว่า คุณโดนทรยศมากี่หน ถ้าความใจดีของคุณ ทำให้คุณดูโง่ ก็ลองอยู่อย่างคนฉลาดที่รักตัวเองค่ะ ของแท้ไม่จำเป็นต้องวิ่ง เพราะคนที่เป็นตัวจริง อยู่นิ่งๆก็มีค่าค่ะ หมดยุคนั่งโจมตีคนอื่น เกลียดใครก็ปล่อยผ่าน ไม่ชอบใคร ก็ไม่ต้องคุย คนไหนไม่ดี ก็ไม่ต้องคบ เดินหน้าทำมาหากิน ทำชีวิตให้มีความสุข วางชีวิตให้เหมือนกระจก ใครหันด้านไหนมา ก็ให้มันเจอด้านนั้นกลับไป ถนนบางสาย หลายคนก็จำเป็นต้องเดินคนเดียว ชีวิต ก็แบบนี้แหละ น้อยคนที่จะเข้าใจในความเป็นเรา ใครไม่ไปกับเราไม่เป็นไร เสียใจได้ แต่อย่าสูญเสียความเป็นตัวเอง ถ้าสูญเสียความเป็นตัวเองเมื่อไหร่ นั่นแสดงว่า เราสูญเสียทุกอย่าง จงเข้มแข็งและลุกขึ้นไปต่อ เชื่อว่ายังมีสิ่งดีๆรอคอย เราอยู่ข้างหน้าเสมอ อย่าลืมว่าเมื่อประตูบานเก่าปิดลง ประตูบานใหม่ก็จะเปิดรอเราเสมอค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของบทความดีๆที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ